สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ มาดูลักษณะของแก่นไม้ครับ เป็นต้นไม้ต้นขนาดเล็ก แต่ว่ามีแก่นแล้ว ซึ่งปกติโดยทั่วไปต้นไม้ต้นสักขนาด เท่าแขนเนี่ย มันจะไม่มีแก่นหรอกครับ แต่ต้นนี้เขาขึ้นอยู่กับซอกหิน แม้จะเป็นต้นเล็กแต่คาดว่าน่าจะมีอายุมาก ก็ถึงมีแก่นนะครับ อันนี้เนื่องจากว่า กิ่งหรือว่าต้นตรงเนี้ย อาจจะแห้งแล้วก็ผุพังไป ผุย่อยสลายไปจึงเหลือแต่แก่นโดขึ้นมาแบบนี้ครับ ต้นนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นต้นอะไรแต่ก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นต้นขานางดูจากลักษณะของเปลือก ขานางก็เป็นไม้ประเภทมีแก่นนะครับ เนี่ยมาดูลักษณะของแก่น คือต้นไม้จะประกอบไปด้วยเปลือก ภายใต้เปลือกเนี่ยก็จะเป็นกระพี้ ผ่านจากกระพี้เข้าไปก็จะเป็นแก่นแบบที่เห็นนะครับ ทีนี้ไม้ที่จะมีแก่นได้เนี่ยก็ต้องมีอายุ แล้วก็ต้นใหญ่ แต่เผอิญต้นนี้น่าจะมีอายุมาก แต่ว่าขึ้นบนหิน ก็ไม่โต แต่ก็สามารถมีแก่น ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูกันครับ ที่เขาเรียกว่าไม้แก่น หรือว่าแก่นไม้ ก็แบบนี้ครับ เผอิญว่าไม่มีใบ ใบเขาโกรนไปหมดแล้ว เพราะเป็นช่วงหน้าแล้งครับ แต่ก็มีฝนหลงฤดูตกลงมา ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ